สวัสดีครับทุกคนผม JenoXLK ครับ แล้วก็วันนี้นะผมเราอยู่ในเกม Crash Bandicoot สอง N-Trance นะผมก็กลับมากันอีกแล้วนะผมกับเกมหัวร้อนระดับตำนานนะ Crash Bandicoot นะ ก็หลังจากเราเล่นภาคอ่า The Huge Adventure จบไปนะผมไอ้ภาคนั้นก็หัวร้อนมากเหมือนกันนะ ภาคนี้นะผมผมว่ามันกว่าเดิมนะ และน่าจะหัวร้อนกว่าเดิมด้วยนะ โอเค เพราะฉะนั้นเพื่อไม่เสียเวลาฮะลุยเลยดีกว่า New Game โอ้โห Hyper Space ไหนดูดิ อ๋อ อันนี้คือต่อจากภาคที่แล้วเลย หลังจากที่ไอ้ด็อกเตอร์ Neo Cortex อ่ะ พยายามแบบย่อขนาดโลกให้เหลือ ให้ขนาดมันเหลือแค่เม็ดองุ่น อะไรเงี้ยของมัน มีคนใหม่นะฮะ Entropy อ่าไหนดูซิ Wumpa Fruit เก็บหนึ่งร้อยและได้ชีวิต เดี๋ยวก่อนนะ กด B เพื่อหมุน และถามหน่อย ทำไมภาคแรกมันไม่สอนแบบเนี้ย ทำไมมันมาสอนในภาคสองอะ สงสัยภาคแรกเขาเลยเรตติ้งไม่ดีมั้งผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อ่า ผมกระโดดนะ ได้ ไหนดูซิ อ่า โอเค เรากระโดด กระโดดหรือยังไงก็ได้ กระโดดหรือหมุนก็ได้เพื่อทำลายกล่อง โอเค อันนี้ get ที เอ็น ที เหยียบ ก็คือเหมือนภาคแรกทุกประการเลย เฮ้ย อะไรอ่ะ มันทำอะไร พวกใหม่ Entrance เนี่ยตัวใหม่นะ มัน มันเป็นชื่อภาคด้วย ระหว่างนั้น Meanwhile คืออะไร Crash ช่วยด้วย เอาเฮ้ย อู้หู มันโดนลักพาตัวไปต่อหน้าต่อตาเลย โอเค ไป Checkpoint นะ โอเค กล่องอาคูอาคู อันนี้เรารู้ดีอยู่แล้ว เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห ผมกระโดดสองครั้งได้ตั้งแต่ตอนเริ่มเกมหรอ เยี่ยม นะ ก็คือไอ้ภาค The Huge Adventure นะฮะ เราโดดสองครั้งไม่ได้จนกระทั่งเราเอาชนะ อ่า บอสตัวที่สองอ่ะ นะ แต่เนี่ยผมไม่อยากเชื่อเลยว่าเรากระโดด กระโดดได้สองครั้งตั้งแต่เราเริ่มเกมเลยนะ แจ๋ว แจ๋วเลยนะ โอเค กด R เพื่อสไลด์ อันนี้เรารู้หมดแล้ว เพราะว่าผมเองก็ไม่รู้ทำไมไอ้ภาค The Huge Adventure มันไม่สอนน่ะ มันมาสอนในภาคนี้แทน อ่ะ อันนี้ฟืบ ไม่ได้ ไม่ได้อะไรเลย อ่ะ กล่องในโตไอเนี้ย เหมือนเดิม ไอ้กล่องจุดชนวนเนี่ย เปี้ยง นะ เก็บเพชร แล้วก็เข้าไปนะ เฮ้ย อะไรอ่ะ อุ้ย เราโดนดูดไปด้วย โอ้ย อาคู อาคู ช่วยเราหน่อย เดี๋ยวมันรู้ได้ไงอ่ะว่าเป็นของ Entropy เนี่ย ได้มาแล้วได้ อุ้ย <laughs> ตัวอะไรเนี่ย ทำไมขนคิ้วหนาจังเลยฟันเหยินออกมาด้วย <laughs> โอ้มันจะทำอะไรเนี่ย โอ้เรารอดออกมาได้แต่ว่าไอ้ที่มันจับไป ไอ้ไอ้ที่มันลักพาตัวได้มันคือตัวอะไรวะผมไม่รู้ โอเคให้เราเก็บคริสตัลนะก็คือเก็บเก็บคริสตัลสีม่วงแล้วก็ เนี่ยเพชรสีเทาเหมือนเดิมเลยเหมือนกับภาคแรกเลยอู้ มีด่านให้เลือก Lagoony Tunes กับ Prince of Persia ผมเอาเนี่ย Lagoony Tune คือด่านอะไรเอ่ย อ่าไหนดูดิ Water World เฮ้ยเป็นด่านน้ำเหรอ ใช้ wakeboard เก็บ Power Crystal ทะเลนี้มีมีฉลาม ไหนดูดิเฮ้ยมีฉลามว่ะดูดิโอ้โห ไอ้นี่ผมกดเลยได้กด A กด A กระโดดกด B กด B เพื่อเร่ง speed นะเฮ้ยเดี๋ยวทำไมเพลงเปลี่ยนเฮ้ยเดี๋ยวหลบออกมา เฮ้ยกอง กองโอ้โหผมพลาดกล่องแล้วตั้งแต่เริ่มเลยว่ะไม่เป็นไรช่างมัน <coughs> โทษครับอ่ะ โอ้โหไอ้ภาคที่แล้วเราหนีหมีภาคนี้เราหนีฉลามเหรอ โหและเพลงสนุกดีอ่ะ อ่ะเร่งหน่อย น่าโอ้โหเนี่ย เนี่ย wakeboard สนุกแต่มันไม่สนุกเท่าไหร่เมื่อรู้ว่าฉลามมันไล่เราอยู่อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว หวัดดีนางนวล หรือนางแอ่นไม่รู้อ่ะเราเล่นเราเล่นขนาดเราเล่นโปเกมอนเรายังไม่รู้เลยว่ามันเรียกนางนวลหรือนางแอ่น อุ้ยมันโอ้โอเคเรา get แล้วถ้าเกิดแบบ อย่าเข้ามา อุ้ยมันมาใกล้แล้ว อุ้ยระวังฉลามเฮ้ยเฮ้ยเพลงเปลี่ยนเพลงเปลี่ยน เพลงเปลี่ยนแล้วเฮ้ยโอ้โหเกือบ โอ้ยโดนระเบิดเลยเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวใจเย็นพี่ ฉลามกับนกเรากลัวอะไรเราควรกลัวอะไรดีเฮ้ยอย่าอย่าลบโอเค วู้ได้คริสตัลแล้วนะพลาดบางกล่องเหมือนกันนะ โอ้โหมันตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ยด่านมันสั้นไปหน่อยนะแต่ว่าเราได้แบบหนีฉลามอะโอเคไปต่อ Pharaoh Fun House เออผม เออเอา Prince of Persia ดีกว่าผมผมจะแบ่งอย่างนี้นะ โอเค มา ถอยไปหน่อย เคช่างเรื่องกล่องเลย โอ้เพลงแจ่มอะผมว่านะภาค ภาค Entrance อะน่า ถ้าเกิดเป็นเรื่องเกี่ยวกับเพลงอะผมว่าภาค Entrance อะน่าจะดีกว่าภาคเอ่อ The Huge Adventure นะ ผมไม่รู้นะทุกคนว่าไงนะ ทิ้งเอาไว้ในคอมเมนต์ได้นะผมว่าแบบเพลงในภาค The Huge Adventure หรือว่าภาค N-Trance เนี่ยอันไหนดีกว่านะ ผมว่าภาคสองอะสนุกกว่า อ่าเดี๋ยวตรงนี้มีอะไรอะสไลด์ไป มีอะไรน่าสนไหมอู้อะไรเนี่ย เหมือนเป็นเพชรไหมแต่ทำไมชิ้นมันเล็กอะ ไอ้ภาคที่แล้วเพชรมันให้ทั้งก้อนเลยอะมันให้แบบ เป็นเม็ดใหญ่ๆเลย เดี๋ยวแป๊บนึงเพชรเขาเรียกเป็นเม็ดเขาไม่เรียกเป็นก้อนโอ้โห แค่แบบเม็ดมันใหญ่เราเลยเรียกเป็นก้อนหรือเปล่า <laughs> อู้อาคู่อ่ะเก็บมาหน้ามี นั่งพรมพิเศษด้วยเป็นอลาดินตัวปลอมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะโอเค ไปโบนัสเอ้า อ๋อมันไม่วาร์ปเรานะมันพาเรามานะก็ถือว่าโอเค วู้ แหมมันเจ๋งอะเพราะว่าเรากระโดดได้สองครั้งตั้งแต่เราเริ่มเกมเลยอะ ดีกว่าต้องสู้บอสสองตัว ก่อนถึงจะได้ นะเพราะว่าไอ้ ภาคที่แล้วผมตายหลายรอบเพราะว่าผมกระโดดได้แค่ครั้งเดียวอะนะหมายถึงไอ้ไอ้ด่านก่อน ไอ้ด่านก่อนที่ผมจะได้ไอ้เนี่ย ก่อนที่ผมจะได้ ability กระโดดสองครั้งอะ เพราะว่าผมกระโดดไม่ถึง นะในหลายๆครั้งเลยนะ แต่ตอนนี้เราไม่ต้องห่วงแล้วต่อไป Globe Trotting อ่ะเล่นเลยดีกว่า Globe Trotting คือ Mayan Rune Atlasphere อ๋อไอ้ลูกบอลนั่นน่ะ ว้าว เฮ้ยดูดิผมกลิ้งผมต้องกลิ้งไปอ่ะโอ้ เหมือนลูกบอลแฮมสเตอร์ไหนดูดิ หมุนไอ้ลูกบอลเนี่ยไปที่ทางออก กด A เพื่อเบรกกด B เพื่อเร่งอ่ะโอ้ยโอ้โหเดี๋ยวเร่งเร่งเร็วเร่งเร็วไปปะเนี่ยอ่ะ เนี่ยผมกดธรรมดานะพอผมกด B ค้างไว้โอ้โหดูดิ แม่งซิ่งเลย ลูกบอลติดเทอร์โบ ไปค่อยๆผมว่าไอ้ด่านเนี่ยต้องระวังเพราะว่า อุปสรรคมันเนี่ยเห็นไหมระเบิดไนโตรพวกเนี่ยมันดักเราได้ง่ายมากเลยนะถ้าเกิดเราเบรกไม่อยู่อย่างเงี้ย อู้ชีวิต <coughs> ขอโทษครับ โอเคไปค่อยๆ checkpoint โอเค ค่อยๆไป เนี่ยดูดิ ถ้าเกิดผมเบรก ถ้าเกิดผมไม่กดเบรกอะ ผมมีโอกาสชนระเบิดไนโตได้นะ และที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือ เนี่ย วิธีเล่นผมเล่นแบบนี้เลยนะ ก็คือผมกด A ค้างไว้นะ แทนที่จะกด B ค้าง เพราะว่าถ้าเกิดกด B ค้างผมซิ่งนะ ถ้าเกิดกด A ค้างผมก็ คือไอ้ที่บอกเบรกอะก็คือเนี่ย อยู่นิ่งๆ แต่ถ้าเกิดผมกด ยังไง กดลูกศรและกด A ไปด้วยเนี่ย นะ มันจะค่อยๆหมุนแบบช้าๆนะ ช้าๆได้พระเล่มงาม แต่ถ้าเกิดเร็วมึงได้ดาบเลย ดาบยังไงไม่ว่า นั่นไง เนี่ย ขึ้นไปผมว่าต้อง เนี่ยชีวิต อ่ะ โอเค ค่อยๆ เก็บกล่องมา ผมพยายามไม่เร่งนะ ผมพยายามไม่กด B ด้วย ยกเว้นว่าแบบมันไม่มีอันตรายแบบอยู่ตรงหน้าเลย ซึ่งโอกาสเป็นไปได้มันมีน้อยนะ เนี่ยเห็นไหม มันจะมีแบบระเบิดในตัวคอยดักเรา คอยดักเราแบบอยู่เสมอเลย โอเค เพราะฉะนั้นต้องค่อยๆนะ กด A ค้างไว้นะ จะได้แบบ นะ จะได้เบรก เบรกเหมือนแบบขับ ขับรถอะไรเงี้ย เดี๋ยวลูกศรชี้ไปทางซ้ายผมมาทางขวาที่มันมีกล่องอะไร นี่ไง ชีวิต เนี่ย อย่าลืมต้องเก็บกล่องให้ครบด้วย โอเค ค่อยๆ เอากล่องมาระวังระเบิด อู้หู ระวังมันอยู่ริม เนี่ย ปุ่ม A สำคัญแล้วผมผ่านยังไงเนี่ย อือโอเค ค่อยๆ ใจเย็นๆ เฮ้ย มีข้างบน เดี๋ยวผมเห็นอะไรข้างบนตรงนี้ ขึ้นไป เออ กด A ค้างไว้ อยู่นิ่งๆไว้ โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ กล่อง โอเค เอ้ยเอ้ย ค่อยๆ มีระเบิดดักเราไว้นี่ใช่ไหม ตรงไหน อึด อู้ เกือบ นี่ ค่อยๆไปนะ checkpoint โอเค เจ็ดสิบเจ็ดแล้ว อู้ คริสตัล ไม่ใช่น้ำดื่มนะ <laughs> เอาอีกแล้วเหรอ มุกนี้อีกแล้วเหรอ <laughs> เดี๋ยวตรงนี้คืออะไรอ่ะ ผมลองเสี่ยงดู เอ้ย ทางลัดเหรอ เอาเดี๋ยวมันเป็นทางลัด แล้วกล่องอีกสี่กล่องอ่ะ เดี๋ยวผม ผมเห็นเส้นชัยแล้ว ผมขอย้อนหน่อยนะ กล่องอีกสี่กล่องอยู่ไหนอ่ะ นี่ไงผมผมข้ามหมดเลย เพราะว่าผม <laughs> ผมเจอทางลัดเนี่ย โอเคค่อยๆ อ่ะ อันเนี้ยเร่งได้ไม่มีอันตรายนะ เพชรด้วย โอเคถึงแล้ว โอเค ต่อไป Run away rug นะ พรม โอ้ เป็นธีมไอเนี้ย อาหรับอีกแล้วเนี่ย เดี๋ยว Body Slam เออ ผมยังใช้ Body Slam ได้อยู่อ่ะ กระโดดแล้วกด R ปุ๊บนี่ ผมเอานี่ ข้างล่างมี เนี่ย ข้างล่างมีกล่อง บอกเลย เราต้องช่างสังเกต เกะ หลักการแบบเล่นเกม Crash Bandicoot ที่ดีคือเราต้องช่างสังเกตด้วย เอ้ย ขึ้นไปดิพี่ เฮ้ย เบรก โอ้โห เกือบ เกือบ หัว หัวเกือบชนในนี่ละ เฮ้ย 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 ติด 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 เดี๋ยวแป๊บนึง ผม ผมติดพรมอ่ะ เดี๋ยวหนึ่ง สอง สาม เออ นั่นแหละ ตรงนั้นมีกล่องไหม หรือว่าผมได้มาแล้ว เออ มันคือ ที เอ็น ที ผมได้มาแล้ว เพราะฉะนั้น อ่ะ ไม่ว่ากัน ตรงนี้มีอะไร หน้ากากอีกแล้ว ข้างล่างมีอะไรไหม ข้างล่างไม่มี โอเค งั้นขึ้นมา checkpoint เออ ตบไป อลาดินตัวปลอมหรือเปล่าเนี่ย มันขี่พรมเหมือนกันเลย อู้ ไอ้นี่ถอยไป โบนัส ไป เหินไปแล้ว โอ้โห เดี๋ยว <laughs> ทำไมเหินสูงจังเลยเนี่ย โอเคมา ไปเลย อ่า โดด เอ้ย ข้างบน เดี๋ยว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  กระโดดขึ้นมา เออ นั่นแหละ ขึ้น ขึ้นมาพี่ อืม โอเค โอ้โห อันนี้อีกแล้ว Body Slam บูม โอเค ชีวิต เหยียบให้ตูมได้ไม่ว่ากันอันนี้ โอเค กล่องครบ โดดไป ฟู่โอเค checkpoint กระโดด Body Slam ฟุบเฮ้ย โอ้โห เดี๋ยวผมขี่พรมได้ด้วย หน้ามีกด B เพื่อยิงได้ด้วย โอ้อลาดิน ถ้าเกิด <laughs> อลาดิน เนี่ยขี่พรมและแบบยิงยิงกระสุนแบบนี้ได้อะผมว่าเจ้าหญิงจัสมินคงแบบ คงขอแต่งงานโดยไม่โดยไม่มีข้อกังขาเลยคือกังอะไรสักอย่างอ่ะโอ้ยเดี๋ยวระวังอย่าให้นี่ ข้อกังขาเลยนะฮะ เออให้นี่ดับก่อนเพราะว่าถ้าเกิดผมเผลอ ถ้าเกิดผมเผลอเหยียบ ที เอ็น ที ตอนหน้ากากอาคู่ผมยังเป็นแบบ โหมดอมตะอยู่อ่ะผมล่วงเลยนะผมล่วงลาวาตายเลยใช่ผมเพิ่งพูดว่าโหมดอมตะและตกลาวาแล้วทำไมยังตายเพราะว่า <laughs> มันป้องกัน damage แค่จากเอ่อศัตรูแค่นั้นเลยนะ เคกระโดดขึ้นไปกระโดดขึ้นไประเบิดไนโตอุ้ยอีกหนึ่งกล่องอยู่ไหนอะ เฮ้ยเดี๋ยวผมพลาดหนึ่งกล่องเหรอ มันไปอยู่ไหนเอ่ย เดี๋ยวผมพลาดหนึ่งกล่องเหรอผมพลาดได้ไงอะกล่องมันอยู่ไหน เอางี้ช่างมันก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะกลับมาเคลียร์ทีหลังแล้วกันนะ โอเคไปเร็ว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  โอเคผมพลาดหนึ่งกล่องเดี๋ยวผมจะกลับมาเคลียร์ทีหลังนะ โอเคผมขึ้นไปไม่ได้ต้องเล่นด่านด้านบน นะฟาโรฟันเฮาส์มาเลย วู้โอ้มีงู เอ้ยอะไรตะกี้ โอ้โหไอ้เค ตบแม่งดิ <laughs> โอ้โหเราแบบมือปราบไอ้เคเรายิ่งกว่าไก่ทองอีกอะไก่ทองแม่งใช้หอกไอ้แบไอ้ Crash Bandicoot แม่งใช้ตัว แบบหมุนตัวไป อ่าเปิดประตูไปนะ งูไม่สนไอ้นี่เฮ้ยโอ้โห โอ้อันนี้แหละน้ำมันเหรอ โอ้โหเรามีแบบที่ที่ทำให้เราลื่น ลื่นไหลเป็นปลาไหลเลยแต่เราไม่ใช่ปลาไหลเราคือหนู โอเค ปุ๊บกล่องนี้มา โดดโดด โดด เนี่ยแบบเนี้ยเท่กว่าแบบเนี้ยแหละเท่กว่า อ่ะเหยียบปุ้ม โอเคสองกล่อง เอ้ยโอเคนั่นแหละแบบนี้ก็เท่เหมือนกันไป อันนี้มันเป็นน้ำมันป่ะโอ้โห พื้นลื่นนะ โอ้ยโอ้โห โอ้โหเกือบผมคิดว่าผมจะลื่นลื่นลงแล้วตะเกียแบบ เสียวสัสๆเลยตะกี้เดี๋ยว อ่ะ เคเหยียบแพลตฟอร์มไป ไป อ่ะเหยียบมา โอ้ แม่มัมมี่ทำไมไม่นอนในโรงศพดีๆล่ะจ๊ะคุณพี่ ตบแม่งเลย เอิม อ่ะผมต้องรอนะรอให้ไอ้นี่ดับก่อนเพราะว่าถ้าเกิดผมไปผมร่วงนะ กล่องมันจะร่วงอ่ะ ให้ผมไม่ให้หรอก ผมจะทะลุกล่องเลย ผมต้องเหยียบ โอเค ห้าสิบสองกล่อง เอา อีกสองกล่องหายไปไหนเอางี้กล่องเรื่องกล่องเดี๋ยวค่อยเคลียร์นะ Evil Crunch อ้าวเฮ้ยนี่บอสเหรอหรือเปล่า Evil Crunch นี่ Crunch ญาติเราแต่ว่ามันเป็นตัวชั่วร้ายแล้วอะ เออใช่ว่ะมันเป็นด่านบอส อุ้ยยิงระเบิดในโตก่อน โอ้ผมยิงมันไม่ได้เลยเนี่ยเดี๋ยวเด็กยิงไม่เข้า โอเค เก็ตแล้วเฮ้ยระวังมันมีปืน ครันมึงไปหัดเล่นปืนมาจากไหนเนี่ยเดี๋ยว อ่ะโอเคต้องให้มันโดนระเบิดในโตก่อนถึง เราจะยิงมันได้ เออยิงไอ้นี่เอ้ยหลบมา เนี่ยสอยไอ้นี่ไป เปียงเรียบร้อย อุ้ยโอ้โหมันนอนร่วงไปแล้ว โอ้โดนล้างสมองแล้วขอบคุณที่ช่วยนะแครช โอเค เรียบร้อยโอ้ ability ใหม่ Super Slide กด L ค้างแล้วกด R เพื่อ สไลด์ไกลขึ้นโอเค ถือว่าใช้ได้เลยนะผมโอเคครับผมงั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมสำหรับ อี พี แรกของ Crash Bandicoot สอง N-Trance นะผมก็ขอบคุณนะที่ตามรับชมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะผมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งนะผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากผมนะกดไปเลยกิ้งๆนะตรงนี้แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย